เอ้ยโยสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง บูโดคอปหรือว่าคอปคิดฟรีไฟนะครับ วันนี้จะมาเล่น Minecraft map Murder นะครับผม ที่พี่วาพี่บีเขาเล่นกันนะครับ โอ้โห ได้เป็น คนดีนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าแปลอะไรยังไงครับ ขอไปด้วยเด้อ
วันนี้ผมจะมาสอนภาษาจีน
เสียง kopter คือผมจะไม่ตัดต่อนะครับเพราะผมขี้เกียจผมตัดไม่เป็นช่วยด้วยผมตัดไม่เป็นเอ้ย เมื่อกี้มีคนฆ่ากันแล้วนะครับ เฮ้ย เอ๊ะ แปลก
สอนนับ1 ถึง 20เกมภาษาจีน
เฮ้ยผมจู ว้าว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 อย่าไป อย่าไปเพื่อน ไปเร็วไปเร็ว
โรงเรียนที่ได้ก่อนเรียนจะเสร็จ
ตอนนี้ผมอยากได้เหรียญ10มากเลยนะครับ ถ้าได้เหรียญ10เจ็บ เจ็บเหรอ ตอนนี้นะครับผมจะไปหาเลยนะครับ โหคนนี้อยู่ข้างนอกเลยนะครับ Enderman โอ้ย อ่ะเดี๋ยวผมตายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เล่าเนื้อหาของเกมนี้ให้ฟังนะครับ คือเกมนี้นะครับ จะเป็นเกมแบบMurder นะครับ คือเราต้องหา ฆาตกรให้เจอนะครับ แล้วก็ยิงลูกธนูนะครับ ถ้า detective มานะครับ มันก็จะ drop ธนูให้นะครับ
ภาษาจีน
มันก็จะ drop ธนูให้ แต่ว่าถ้าเราเก็บถึง เหรียญ10เหรียญนะครับ เราก็จะได้ ธนูมันนั่นเองครับ ซึ่งนี่นะครับคือประโยชน์ของเกม
เป็นภาษาจีน
เดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมี Hide and Seek นะครับ คลิปหน้าก็จะมี Hide and Seek จะได้เป็นอะไรก็ได้ โอ้สวัสดีตอย ผมเคยดูพี่ไวพี่บีแล้วเขาเล่นด่านเนี้ย ผมจะให้เขากลับมาเล่น Minecraft Murder กัน โอ้ เกิน ผมก็จะทำ โอเค ผมก็ได้ทำเกี่ยวกับซาลิแบนนะครับ คือแบบซาลิแบนอะเขามีเซิร์ฟของ Minecraft เด้อ ถ้าเข้า Discord ไปก็จะรู้ดีนะครับ คือผมมี Discord เขานะครับ ก็ฝาก TikTok ด้วยนะครับ TikTok ชื่อช่อง บูโดช่องหลัก kopter นะครับ หรือ search kopter บูโด2107ก็ได้นะครับ มันจะขึ้น ได้อยู่กับทาโร่กับบูโดนะครับ แต่ อันนั้นคือรูปแบบจริงจังนะครับ ไม่ใช่รูป ตื้อๆกันนะครับ ไม่อยากพูดเลยโดนแบน
จะไม่ใช่ลูกติดตืดกันแบบนั้น มิเตอร์ไม่ใช่ลูกตืดตืดกันแบบนี้นะ
เฮ้ย หยุดดี ตอนนี้ยังไม่เจอฆาตกรเลยนะครับเป็นฆาตกรเกมนี้ไม่ฆ่าเลยหยุดดี ฆาตกรเกมนี้อาจจะฆ่ายากนะครับ
มีชื่อ
เฮ้ย
ก็ฉันชื่อ
โอ้ย โอ้ยขโมยเหรียญ เฮ้ยมีคนได้ธนู เออโดนแย่งเหรียญหมดอารมณ์ นี่ไงครับศพ เอ้ยมาลงมาละ ชอบ คือผมตอนนี้ผมยังไม่กล้าฆาตกรเลยอะ คือเขาอยู่ไหน เอ่ย มีแต่คนน่าจะรู้เลยครับตอนนี้ เก็บไปก่อนเดี๋ยวเผื่อยิง เฮ้ย
P P
แปลกๆ เอ้า เก็บเอาไว้เลยครับโอ้ยวินไม่ใช่เหรอครับผมไม่ใช่ฆาตกรนะแปลกๆนะ Murder ก็ว่าอยู่ทำไมแปลกๆไม่มีคนฆ่าสักทีคนที่เราดูล่าสุดนะครับ
ปอปลา
เป็นเกมที่สนุกนะครับเราเล่นไปได้เรื่อยๆเลย
ปอ
ขออภัยเสียงทีวีด้วยนะครับพอดีน้องผมดูทีวีครับ เฮ้ย หยุดดี
No.
อุ๊ยด่านนี้ ถูกขอ ไม่มี คือผมจะบอกว่าด่านนี้นะครับ เขามี เขาเรียกว่าอะไรอะ ประตูลับนะครับประตูลับ แบบหากุญแจครบ3อันใช่ไหมดีดีตรงนี้ เอ๊ะไม่ใช่ เจอกุญแจและโอ้ ก็จะมีกุญแจ
ปีเตอร์ครูปายสอนปออะไร
สอนสังคม
ปออะไรล่ะ
ป.3
เป็นนักศึกษาเหรอ
เรียน ผมหาก่อนว่าเขาเปิดตรงไหนครับ เอ๊ะ เปิดจะทำได้เหรอ
ชอบชีวิตไปเฉยๆ
มันเรื่องแปลกๆ
หัว
ตรง
ปอ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดินไปอีกนะครับเดินไปอีก
สิเป็นภาษาจีน
นี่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 ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ใส่ อ๋อเราจะใส่แล้วนะครับ เจอมาแล้วอันนึง เว้ย sheriff ตาย sheriff โอ้โหฆาตกรเกมนี้ฆ่าโหดมาก
รักคนดีไหม
ตายกู ตายกูไหม
Today's lesson is numbers. Listen and repeat.
แตก คือเขา
11,
มาเก็บ
11, 12, 12,
คือเขา
13,
มาเก็บธนูแล้วเขาก็ตาย
13,
เรียบร้อย
14,
มันผมเลยตายโง่
14, 15,
ฆาตกรตามมาผมอยากเป็นฆาตกรมั่งอ่ะ
15, 16, 15,
บรรยากาศแบบนะครับ
17,
เดี๋ยวผมจะมารีวิวแบบให้ดูนะครับ
17, 18.
คือแบบนี้นะครับเป็นแบบพิเศษกว่าใครเลยนะครับคือเขาจะมีแอปเปิลนะครับต้องใช้2 coin นะครับ แล้วก็ประตูลับนะครับที่เราสามารถเข้าไปเอาธนูได้นะครับ นี่ เขาจะมีกล่องอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับเหลือ1 คนแล้วนะครับตอนนี้ เรามาดูกันนะครับว่าเขาจะชนะหรือไม่คนสุดท้าย
มีคนอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ คนนี้นะครับ คนนี้เขาก็แอบอยู่นะครับอันนี้คือฆาตกร ดาไปดูฆาตกรนะครับ ไม่ใช่พี่ไวพี่บีเขาเข้ามาเล่นเซิร์ฟนี่โอ้โห ชิบหายเลย
หลูยิ้มหลูแย้มสอน
เขาฆ่าไปได้อีกคนแล้วนะครับเหลือคนเดียว
11 ถึง 20 เป็นภาษาจีน
โอ้ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้นะครับ คุณรู้สึกยังไงครับ เอาไปดูเกม
一二三四。
ว้าว โบเดอร์ผมศูนย์ เอ๊ะแมปนี้ แมปเดิมนะครับ ห้องนี้จะมีห้องลับนะครับ แล้วฆาตกรเกมนี้คือเลเวล ที่พี่บีเขาเอ้พี่ไวพี่บีเขาเลยนะครับเขาโหดเวอร์
记得先生，我
ตอนนี้ผมก็ได้เป็น innocent นะครับกว่าจะนึกชื่อออก
我最喜欢的颜色是粉色，我最喜欢的动物是企鹅，我最喜欢的水果是西瓜，我最喜欢是冰淇淋。
เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นตาสุดท้ายนะครับเพราะเดี๋ยวเมมเต็ม คนมันจะเยอะมากเลยนะครับ เฮ้ย ตาสุดท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ องครักษ์นะครับสาระนี่ kopter องครักษ์ซาลิแวต้องไปดูนะครับ ใช่ละ kopter องครักษ์ ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว นั่นไงว่าแล้ว เรียบร้อย ไปเลยมาอีกรอบนะครับ รอบสุดท้าย ไม่เค้กมาเดอร์
อ๋อ
มีตำรวจด้วย
มีเรียนภาษา จีนด้วยใช่ค่ะ
ภาษาแตก
ยิ้มแย้มพูดมาเป็นภาษาอะไรนะ
เมื่อไหร่ผมจะเป็น murder
ฟังยิ้มแย้มเองว่าอายุเท่าไหร่มีพี่น้องเท่าไหร่ชอบกินอะไรชอบสีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ชอบสัตว์อะไรด้วย ใช่ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะสุขสันต์วันตรุษจีนนะคะวันนี้โอ้โหดูหน่อยสิวันนี้ใส่ชุดอะไรเนี่ย
ด่านนี้
แต่เอ๊ะ
อะไรวะ
อาหมวยเลยนะ มาเดี๋ยวแม่ปุ๋ยจะมาใช้ผมอาหมวยให้หนู
อ๋อ murder
นะคะง่ายๆเลย
ว้าว innocent
กินข้าวไหมอาหมวย นี่แบบนี้ค่ะเปียก่อนนะ แล้วมันจะได้ง่ายค่ะน้องๆ
ไอ้คนนี้เป็น detective มีคนได้ยินเสียง
สวัสดีค่ะ นับ11ถึง 20เป็นภาษาจีนให้ฟัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
แต่ว่าหนู แม่แต่ว่าหนูนับ1 ถึง10เป็นภาษาจีนได้
ไม่มีกางเกง เฮ้ย
一二三四五六七八九十
มีคนเดินข้างครับ
จะติดที่แบบนี้นะคะ
ภาษาเตง
ก็เลยเป็นเทควันโดไหม
พี่บูโด บูโด
หนูอยากเล่นเทควันโด
เทควัน
ทำได้
ทำได้อยู่
จริงเหรอ
หรือเปล่า
อยากเล่นเทควันโด
นี่
เรียนเทควันโด
ไม่เรียนเด้อ
แต่ขี้เกียจเรียน หนูอยากเรียนเทควันโดเพราะแม่หนูจะสู้
เฮ้ย โอเคเดี๋ยวเขาตะโกนละ เฮ้ยเหลืออีกคน โอ้ยไม่โดนชิบหายแล้ว
kopter เอาหนังสือออกยังไง
ฮะ
เอาหนังสือออกยัง หนังสือในกระเป๋าอะได้เอาออกปะ ไปที่โรงเรียน
แต่ว่า เขาให้เก็บอีกอัน
ไปสั่ง
เขามีให้เก็บอีกอ่ะ
หนังสือเหรอ
เออ
เราไม่มีแล้วนะที่บ้านอ่ะ เขามีเป็นภาษาไทยหรือเปล่า แล้วก็มีเป็น
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ภาษาอังกฤษ
แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมา หมดเลยก็ได้นะจริง
เอาแบบภาษาไทย
เออ
วิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์ภาษาไทย
我是
โปรแกรม
美洲国际的学生，我的有温润有爸爸妈妈、妹妹和我。我最喜欢的颜色是红色，我最喜欢的动物是小兔，我最喜欢的水果是西瓜，我最喜欢吃冰淇淋。谢谢大家。
มาครับ มาละ แต่ที่อยู่หนึ่งคน ก็แอบอยู่ตรงนี้ เรียบร้อย พีดี ปักเลยอะ นี่ครับก็สำหรับคลิปนี้อย่าลืม กด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง คบคิดฟรีไฟด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
วันปีใหม่ของจีนนะคะใช่เดี๋ยวตอนนี้แม่ปุ๋ยก็รอหลง